เอาดีครับทุกท่าน ดีครับนอน
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันตื่นไหมน้อง
<laughs> เริ่มมากันแต่เช้าเลย
โหแดดอย่างนี้มึงบอกเช้าเหรอเนี่ย คุณนวดรถอะไรบอกดิ
นี้ ฟอร์ด อีโค่สปอร์ต นะครับ ปี 2014 นะครับ ราคา
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่นึกว่า2018มันใหม่จังวะ 14อะ
14 ปี 2014
ยังใหม่เลยนะ
ราคาตัวนี้ก็วางไว้ที่ 399,000 บาทนะครับ
วางคืออะไรวะ
ก็ราคาเดิมเขา
แล้วมึงไม่พูดว่าราคาตั้งมึงบอกราคาวาง แล้วมีส่วนลดป่ะคุณนวล
มีครับ 10,000 บาทเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมต้องบอกว่าไง
ต้องบอกมาจากคุณอ้นนะฮะ
คุณอ้นเนี่ยโอ้คุณอ้นคันนี้เป็นไงสภาพภายนอก
สีเดิมครับผมสีเดิม
ป้ายแดงชัดๆอ่ะ
ไม่แดงก็ชัด
เฮ้ยจริงๆผมจะบอกทุกท่านให้ฟังนะไอ้รถที่มันนอกกระแสแบบเนี้ย มันเป็นรถที่คนใช้น้อยแล้วแบบรถแม่งเนียนอ่ะ นะสวยงามมากอ่ะแล้วแบบว่าไม่ต้องไป ดูให้มันยากเหมือนพวก Vios หรือ Altis อ่ะ อ้นดูดิยางเดิมๆนี่ยางเก่าแล้วแหละต้องถ้าใครซื้อไปใช้ก็เปลี่ยนแต่ใช้งานได้อยู่
ใช้งานได้
แต่ว่าอันนี้ก็ยางเดิมทุกอย่างเดิมสีเดิมหมดอะตัวมันรถคันนี้มันตัวท็อปนะครับผม
ตัวท็อป
ไม่ต้องใช้กุญแจในการ กดอะไม่ต้องกดรีโมท
ในการกด
กดเป็น
นี่ครับ
keyless ปุ่มเป็นปุ่มสตาร์ท คุณพูดอะไรบ้างดิ
มา
เป็นอันรถรุ่นนี้เป็นรถทรงอะไรคุณนนท์
ส่งอะไร SUV อ่ะ
SUV มินิในเมืองนะเครื่องเท่าไหร่ครับ
นี่เครื่อง เท่าไหร่วะ1 1 1 1.5 1.5 ครับ
1,500 นี่ครับเพื่อนๆตัวท็อปดูตรงนี้นะครับผมไทเทเนียมคือตัวท็อป
ไทเทเนียม
อะไรวะ ไม่คุณดูความเงางาม ดูนะครับทุกท่าน โคตรสวยคันนี้ออกแนวเป็นสีส้มมาเป็นสียอดฮิตของรุ่นนี้ สีสวยมากนะคุณอ้น เปิดล็อกรถได้จากประตูฝั่งนี้ด้วยนะ
สี ฝั่งนี้ก็ได้
คุณกดดิ เห็นป่ะเปิดล็อกได้แล้วครับ
เดี๋ยวข้างในค่อยพูดกัน
แจ่มป่ะ ไม่ต้องสนใจนี่ครับตัวท็อปเขาจะมีอะไรครับคุณอ้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สลูฟ
คืออะไรวะ
เปิดหมวกครับผม
ฮะ
เปิดหลังไอเนี่ยตัวเปิด
อะไรของมันเนาะ
หลังคา
เฮ้ยดูดิมีแต่ฝุ่น แหมมันน่าประทับใจคนเช่นนี้ครับ อ๋อไม่เป็นไร นี่มีไฟเลี้ยวที่ตรง
มาดูยางแต่ยางคงคาดว่า
ยางเก่ายางเก่ายางเนี่ยยางเดิมจากโรงงานเลยน้องแล้วนี่ปีอะไร2020ไอ้นี่ยางปีเดียวกับรถอะ2014แต่ถามว่าใช้ได้อยู่ไหมครับคุณนนท์ตอบชัดๆเฮ้ยบึ้มมาเนี่ย
อาจจะต้องเปลี่ยน ใช้ได้ครับผมใช้ได้
ฮะ
ก็ขับสัก ไม่ต้องเร็วมากฮะ
เท่าไหร่วะ
สั 20-40
โอ้ยมึงขับกันมึงนั่งรถเมล์เหรอวะ นี่ครับผม
ขับไปเปลี่ยน
เนี่ยทรงแม่งอย่างเท่อ้นคันนี้ดูดิสวยงามมาดูในกล้องดิ เห็นไหม
นี่ รถบ้านป้ายแดง
งั้นคุณอ้น คุณไปเปิด ฝากระโปรงแล้วก็เปิดท้ายดิ โอ้คันนี้พี่ชอบส่วนตัวเลยเนี่ยครับทุกท่านตัวท็อปเนี่ย สปอตไลท์ตรงเนี้ยมันจะมีสปอตไลท์แล้วก็ตรงเป็นลายโครเมียมนะครับผม ตัวท็อปนะครับ สภาพคันนี้สวยมากแต่ว่ามันไม่ได้ล้างเลยครับมันจอดแล้วก็ไม่ได้ล้างจอดไว้เฉย อ่ะ
ออกยัง
ออกแล้วมา เปิดดิครับน้อง เฮ้ยเป็นไงคุณอ้นคันนี้สภาพสีภายนอกคุณว่าไง
คันนี้เหรอมันโห
กี่คะแนนเต็ม10อะ
มันลงตัวอยู่แล้ว
ไม่เต็ม10สีกี่คะแนน
สีอ่ะอุ้ยสัก9.5ยังได้เลย
9.8 ไปเลย
เออ
นะเดี๋ยวแม่งหาว่าเวอร์นี่
<laughs>
คุณดูความเนียนนะครับทุกท่าน
คันนี้ขาดอย่างเดียวครับ
อะไรวะ
ขาดน้ำเอามาล้าง
เออใช่พูดนนพูดถูกครับ
เพราะว่า ฝุ่น
นี่ครับผมเมื่อกี้ถ่ายฝาโปรงนี่ดูเครื่องนะทุกท่าน ดู
สภาพเครื่องนี่เหมือนไม่เคยขับ
มีรับประกันเครื่องให้1 ปี 10,000 โลนะครับผมแล้วก็รับประกัน กล่องควบคุมเกียร์เนี่ย ถึงปี 2024 จากศูนย์ฟอร์ด นะครับผม ขนาดนั้นกันเลยนะครับ
เนี่ย
แบตแบบแห้งเดี๋ยวดูได้เลยครับเนี่ยสภาพเครื่องเนียนๆไม่มีเยิ้มให้ทุกท่านดูรูรอยต่างๆสวยงาม สวยงามครับ
เออ
นั่นแหล่งทำรายได้ครับคุณนนท์ นะเอาไปถึง
เนี่ย
ไอ้นี่อะไรวะท่อแคทอะไปถึงก็ถอดขายกัน คุณไปตาเครื่องนี้ เป็นแบบว่าปุ่มสตาร์ทนะครับทุกท่านเดี๋ยวให้ดู คือต้องเหยียบ
ตอนนี้ไม่ใช่กุญแจเสียบอะ
ไม่ใช่กุญแจเสียบคือต้องเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท สตาร์ทติดแล้วง่ายๆ นี่ครับทุกท่าน สตาร์ทติดแล้วง่ายๆ พัดลมทำงานปกติ2 step นะครับผม เดิมทุกอย่าง Ford EcoSport น้องดับเลยแหมแม่งปิดนั่งเปิดแอร์ ดับเลย
ไม่ของพี่แบบมีตัววางแขนฝั่งประตูนี้ปะ
ตรงไหน
เนี่ยฝั่งนี้
ตรงไหนวะ
มีปะ
ก็มีดิโถ
มีเหมือนกันใช่ไหม
เออ เป็นไงคุณอ้นภายนอก
ภายนอกอ่ะ
สวยงาม เดี๋ยวเรารีวิวภายในต่อเลย
เขาสวยเพราะ คือสีเขาเนี่ยยังเดิมอยู่
ไอ้คุณไปเปิดข้างหลังก่อนลืมข้างหลังแล้วเดี๋ยวไปภายในก็จบเลย
ได้หน้าลืมหลัง
ได้หน้าลืมหลังอ่ะ นี่ คุณเปิดพรมให้ทุกท่านดูดิครับ
มาดู ไม่มีอะไรละ
แต่ว่าแม่แรงไม่มีนะเดี๋ยวต้องไปถามบอกว่ายังอยู่หรือเปล่า นี่ครับผม SUV Sport ลายเดิมๆ อะไรคุณนนท์
เปล่าอันนี้มันพวกแบบเวลาจะไอ้นี่หลอดไฟอะไรอย่างเงี้ย
นี่มีตัวดึงวางของด้วยคุณดึงดิ ดึงมาติดไว้ เอาโถอะไรมึงวะอ้น ให้มันตรงดิ นี่ครับผมวางของได้ครับคุณนนท์ปิดไป เอาปิดดิ ไม่ปิดเลยไม่ต้องพับก็ได้เอามา เดี๋ยวให้ดูความพิเศษอีกอย่างคุณนนท์ เดี๋ยวให้ดูว่าคันนี้ภายในก็เนียนคุณไปเปิดประตูหลังดิแล้วก็ลองพับเบาะคันนี้พับเบาะแบบเก็บของได้เยอะมากเดี๋ยวก่อนหยุดหยุดนี่ครับทุกท่านมีตำหนิตรงนึงผมก็เองก็เพิ่งเห็น นี่รอยสีลอกตรงนี้ นะครับผมถ่ายดูไปเลยเอามึงไม่พูดอะไรบ้างน้องเงียบกิ๊บ
มาเดี๋ยวเราจะมาดูด้านใน
อะไรมึงวะพับเบาะดิอ้น
ไอ้คันนี้ก็ไม่เคยพับเหมือนกันนะ
นี่ไงเชือกเนี่ยดึงเชือกดิ
จึงเลยอ่ะ
ดึงแล้วดึงเบาะมา ดึงพนักพิงเบาะมาดิเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่ไปถ่ายฝั่งนู้น ดึงพนักพิงเบาะมา
เอามา
ดึงลงไปเลยครับเนี่ยพับหนึ่ง step แล้วใช่ปะ
อ่ะ
ดึงเชือกอีกรอบนึง ดึงเชือกข้างหลังอ่ะ ดึงขึ้น ดึงดิ
เดี๋ยว
ดึงแล้วดึงไอ้นี่ขึ้นด้วยดิดึงตัวเบาะขึ้นด้วยดิ ดึงเบาะจากทางเนี้ยดึงเบาะจากตรงเนี้ย
อ๋อเนี่ยที่มันเป็นตะขอนะ
ดึง ทำไมไม่ขึ้นวะ
ยังไงวะเนี่ย
ไม่อ้นดึงเชือกก่อนแล้วอ้นดึงเบาะดึงเบาะ
นี่ปึ๊บ ดึงเบาะ
ไม่อ้นดึงเชือกอีกอันดิ ดึงแล้วดึงนั่นแหละแหม
แล้วก็
เป็นไง
คว่ำไปอย่างเงี้ย
แล้วก็เกี่ยวกับเบาะไว้ เกี่ยวกับหัวหมอนไว้ เป็นไงเรียบร้อยมาลองทำฝั่งนี้บ้างครับคุณนนท์ ไป นี่ครับทุกท่านตัวท็อปถึงจะมีเท่านั้นนี่อ้นอันนี้มีแค่เฉพาะตัวท็อปนะที่ชาร์จไฟด้านหลังเนี่ย รถพี่ไม่มีนะ
อ๋อแต่มีแค่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งเดียวนี่ครับตัวท็อปเท่านั้นที่มีตัวปกติไม่มีนะครับคุณอ้นดึงเหมือนเดิม แจหลบกัน
แจ
แล้วก็ดึงเหมือนเดิม ดึงไอ้ตัวนั้นด้วย นั่นแหละง่ายๆกันแหละนี่ครับผู้หญิงก็ดึงได้ครับไม่ต้องห่วง นี่เป็นไงคุณได้พื้นที่ข้างหลังเต็มที่นะ คุณเข้าไปนั่งตรงนั้นดิคุณอ้น เนี่ยคุณปีนเข้าไปดิ
โอ้ยสบายเดี๋ยวตอน
อะไรมึงบ้า
อ่ะ
เป็นไงนั่งสบายนะ เนี่ยแบบว่าพับเบาะแล้วก็นั่งกันแบบนี้ไปได้ทั้งครอบครัว นะ
พื้นที่แบบเก็บของมันเยอะ
คือมีเบาะแต่ไม่นั่งเบาะนะ
เออ
เพื่ออะไรวะ เอามา ทุกท่านเดี๋ยวรีวิวภายในกันต่อนะครับผมคุณนนท์พับเบาะลงไปแล้วครับวิธีพับทำไงคุณนนท์
ก็เหมือนเดิม
คุณก็ผลักมันลงมาเลย กดไปก่อนทีนึงแล้วก็ดันมัน จบแล้วน่ะดึงให้ดึงแล้วก็ดันมันกลับไปแค่นั้นแหละ เรามาดูรีวิวข้างหน้ามันนะครับผม พรมเดิมหมดทุกอย่างครับทุกท่าน นี่ แป๊บนะครับ นี่ภายในด้านหน้านะครับผมตัวท็อปก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม แอร์ดิจิตอลส่วนเกียร์มี Tiptronic ครับ Tiptronic เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมบวกลบบวกลบ ต้องเลื่อนมาเป็นตัว position เลื่อนไปตรง S ก่อนนะครับผมถึงจะใช้เกียร์ Tiptronic ได้ พวงมาลัยก็เพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้สั่งงานด้วยเสียงได้ครับผม นี่ครับผม ไมล์ คันนี้ไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวผมกดให้ดูเลย ไมล์ นี่ครับเลขไมล์ 80,000 โลไม่ถึงแสนโลรถปี 2014 ครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับผม กระจกไฟฟ้า4บานกระจกข้างปรับไฟฟ้าแต่พับไม่ได้นะครับ คุณเปิดรถดิคุณสตาร์ทดิผมร้อน
เอาเลยไหม
สตาร์ทรถดิ ตาร์ทรถเปิดแอร์ไงคุณอ้น
อ๋อนี่ครับ
กด AC นะ auto แล้ว
ออโต้เลย
ให้มันเป่าหน้านิดนึงเฮ้ยรถคันนี้กลิ่นแบบยังไง
กลิ่นยัง
กลิ่นป้ายแดงอ่ะ
เลยรถป้ายแดงรถออกศูนย์
เฮ้ยจริงๆรถออกศูนย์จริงกลิ่นแม่งป้ายแดงเลย
เออ
คือใครได้คันนี้ไปเหมือนป้ายแดงแต่ราคามือสองอ่ะ เฮ้ยอ้นอีกคันนึงตัวท็อปเนี่ยสำคัญสุดคืออะไร
อ๋อสรุป
เอ้ยสรุปอะเอาไงแน่วะ
แม่งเรียงไม่เหมือนกัน
ทำไมวะ
สรุปอ่ะ
ไม่ตอนเปิดคุณก็ยังไม่ต้องทะลึ่งไปเปิดดินี่ตัวเนี้ยตัวไฟไม่เหมือนกันเนี่ยไฟเปิดได้สองข้างแยกกันถ้าตัวธรรมดาเปิดต้องเปิดได้แค่เดียว
อืม เปิด
สรุปคุณต้องเปิดดิเปิดสรุปกดนี่กดค้างนะครับผมนี่แล้วมันก็จะเลื่อนมาทั้งหมดครับ พอเนี่ยพอเปิดปุ๊บเป็นไงคุณอ้น
ฮะสวรรค์ฮะ
เป็นไง อะไรวะร้อนดิ
เออ ร้อนเอ้ยเปิดแอร์แล้วเปิดเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เราบ่นร้อนแล้วเรามาเปิดเลย
<laughs> คนโง่เลย อย่างโง่เลยคราวนี้เอา คุณปิดกระจกไปดิ ปิดกระจกซันรูฟกดครับผม พอปิดปุ๊บมันก็จะแบบว่า เนี่ย มันก็จะแบบว่ามันจะไม่ต้องปิดดิเปิดไว้เนี่ยภายในรถมันจะดูโปร่งอ่ะ
มันดูโปร่ง
มันจะดูไม่อึดอัดนะครับผมนั่งกันสบาย
แต่คือมันก็ร้อนอ่ะ
ใช่แล้วก็นี้คือที่รองแขนเนี่ยมีเฉพาะตัวท็อปตัวธรรมดาไม่มีนะครับผม
<laughs> อืม
ตัวท็อปเท่านั้น ส่วนมากคนมีซันรูฟเหยียบตรงนี้เอาหัวโผล่นี่
เออ
ไม่รู้ทำเพื่ออะไร นะครับผม ที่เก็บแว่นมีนะครับผม
มีครับเอ้ยที่เก็บแว่นนี่
ฝั่งคุณมีที่ส่องจกสองหน้าปะมีที่สองหน้าครับผมแต่ไม่มีไฟฝั่งนี้ก็มีที่สองหน้าเหมือนกันแต่ไม่มีฝาปิดแต่มีไฟ
มีหลายคันนะ มี โอ้แม่งหนาวอ่ะ
นี่แต่มีไฟครับ
เออ
แอร์เป็นไงคุณอ้น
โหหนาวมากเลย
เอ้ยแอร์หนาวจริงไม่หนาวได้ไงมึงเปิด22ไงน้อง หัวเกียร์ไม่มีขาดนะครับ
อืม
สวยๆโอ้คุณอ้นเหยียบเบรกลองเข้าเกียร์ดิ มีกระตุกไหมเข้า N เข้า R ดิ
ไม่กระตุกเลย
นิ่งๆ
ไม่กระตุกเลย
นิ่งๆครับ
เอาใส่เอสแม่งเลย
อ่ะพีไป นิ่งๆครับทุกท่าน เฮ้ยเขาบอกว่าฟอร์ดปัญหาเกียร์ นะ
อ๋อเกียร์ไม่ดีเกียร์อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
แล้วไงวะ
มันก็เหมือนชาวบ้านเขาทั่วไป มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นะก็เราใช้กันมาเป็นแสนนะมันก็ยังไม่พังนะ
เออ
พอแป๊บเดียวกลับไปแม่งพังเลย
ดีอย่างเดียว อืม
อะไรวะดีอย่างเดียวคือ
คนเราจะบ้านเราก็เป็นเน้นพวกอิสุโตโยต้าอะไรมันก็มากกว่า
<laughs> เอาคุณนนท์ทวนนี่มานั่งเย็นแล้วแม่งหมดแรงอันทวนดิ
อ่ารถคันนี้นะครับ Ford EcoSport นะครับปี 2014 ก็ราคา ก็ลด 10,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ บอก
เอาราคาเท่าไหร่ละแม่
มาจากคุณนนท์ 389,000 บาท
จาก
จากไหน
ราคาเท่าไหร่แหมมึงบอกรถ 1,000 โถ
ก็ลด 10,000ไง
จากราคาเท่าไหร่
399,000 บาท อ่า
แล้วคุณซื้อรถคันนี้คุณจะได้กลิ่นรถใหม่อ่ะ
คุณได้ป้ายแดงมาบอกให้
ขนาดนั้นเลยมาถึงมึงโดนเลยเนี่ยพูดเนี่ย คุณอ้นปิดซันรูฟครับปิดซันรูฟก็ต้องใช้มือปิดแล้วคราวนี้
อืม
ปิดดิ พอปิดแล้วก็จะดูเงียบๆนะซันรูฟเนี่ยเหมาะสำหรับกลางคืนนะ
เออกลางคืน
เอ้ยคุณเป็นแนวไปจอดตามใต้สะพานลอยวะเนี่ย
เออ
ไปส่อง <laughs> ไม่ใช่วะเนี่ย
เปิดสั่งแล้วเปิด
เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวไปรีวิวคันต่อไปสวัสดีครับ
ดีครับ